ยอดนิยมครับฮีโน่สิงห์ไฮเทค ผมจำได้ตั้งแต่รุ่นนี้สมัยสมัยที่ผมเรียนมัธยมอะครับ ประมาณสักปีสองพันห้าร้อยสามสิบกว่าๆสามห้าสามหก ขายดีมากครับตัวฮีโน่รุ่นนี้ ฮีโน่สิงห์ไฮเทคนะครับ อ่าเป็น เป็นรุ่นหลังจากซูโม่นะครับพญาอินทรี แล้วก็ จาก จากที่สิงห์ไฮเทคเนี่ยก็จะเป็น เมกาแล้วมั้งครับ จากเมกาก็ก็มาเป็นวิกเตอร์ครับ เป็นปู่ของเจ้าวิกเตอร์ครับ <laughs> หายห่วงครับฮีโน่ในเรื่องฉุดกระชากอะเขาอันนี้ได้ยิน อย่างอย่างคุณพ่อก็ก็ชอบนะครับ แต่ของเราใช้เล็กๆเองนะครับไม่มีเงินนะครับ ไม่มีตังค์พอที่จะไปซื้อแบบใหญ่ๆครับ ฮีโน่ในพลังฉุดกระชากลากเลื้อยของเขานี่มันมันมัน อันนี้ก็แล้วแต่ความคิดนะครับ แต่อย่างตัวผมนี่ผมก็ นิยมชมชอบอีซู มาก เพราะว่ามันใหญ่บึกบึนนะครับ ใหญ่บึกบึนพลังเหลือเฟือ สามร้อยหกสิบนี่ เหลือกินนะครับเฟืองช้านี่ลาก พ่วงได้สบายนะครับ เดี๋ยวจะรอกลับรถนะครับ ก็เป็นโอกาสอันดีนะครับที่ผมกลับมาที่บ้านก็คิดอยู่ว่ามัน ถึงฤดูการตัดแล้วนะครับ แต่วันนี้ผมยังไงก็มีภารกิจครับเดี๋ยวต้องน้องพาไปปลูกอ้อยนะครับ ก็ไปดูไม่ได้ปลูกกับเขาแล้วครับน้องทำ น้องบริหารจัดการหมดแล้วครับ ให้น้องชาย อาจจะได้ดู ล้างรถเกี่ยวข้าวนะครับ เดี๋ยวกลับมาแล้วนะครับ ตีโค้งกลับมาแล้วครับ ตัดแป๊บเดียวก็เต็ม เดี๋ยวคันนี้ก็เข้ามาลองไม่ไม่ให้ขาดนะครับเพราะว่า เนี่ยครับเวลาใช้รถตัดนี่มันเร็วจริงๆครับ จะคำนวณค่าใช้จ่ายมากน้อยแค่ไหนนะครับเท่าแก่เขาก็ยินดีใช้ครับเพราะว่าหนึ่งมันมันทำงานกับคนมันไม่เรื่องมาก ถ้าเป็นคนตัดนะครับ โอ้โหสารพัดทั้งค่ากับข้าวทั้งอะไรนะครับ แต่ว่ารถตัดมันไม่พูดนะครับมันทำงานอย่างเดียวครับมันจะพูดมันจะหนักตอนเดียวตอนที่มัน มันติดขัดนะครับ มันขัดข้องเนี่ยมันมันก็จะมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ แต่รถตัดมันไม่พูดมากครับ มันเป็นเหมือนหุ่นยนต์ที่ทำงานให้เจ้าของได้ สบายใจครับ ไม่ต้องกังวลมากครับ รถตัดเป็นอะไรครับ จะมีปัญหาป่ะครับ